สวัสดีค่ะ วันนี้ เคล็ดไม่ลับก้นครัว เราจะมาทำพามาทำเขียงค่ะ เขียงเนี่ย เขียงเพิ่งสอยดาวได้ที่ งานประจำปีของอำเภอทุ่งฝนค่ะ แล้วเขียงใหม่ที่เราได้หรือบ้านใครที่มีเขียงใหม่นะคะ ขอแนะนำให้ใช้สูตรนี้เลยค่ะ นี่เปิดน้ำใส่กะละมังรอแล้วนะคะ น้ำเต็มกะละมังประมาณท่วมเขียง แล้วก็เกลือ2ถุง เราจะใช้เกลือ2ถุง เกลือยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เยอะๆก็ได้ <coughs> นำเขียงลง เนี่ยค่ะ นำเขียงใหม่ๆนี่แหละลง แช่ในน้ำ แล้วเราก็จะ แกะเกลือให้หน่อย แล้วเราก็จะเอาเกลือเทลงนะคะ ฉีกถุงเกลือให้ยายอ้อยหน่อยลูก อันนี้ขอแรงเด็กๆฉีกถุงเกลือให้นะคะ วันนี้มีคนสาธิตด้วย ฉีกถุงเกลือลง เทลงทั้งถุงเลยลูก
เฮ้ย
เทลงเอาลงต่ำๆลูก
ทั้งถุงเลยเหรอ
เอาลงต่ำๆ
ทั้งถุงเลยเหรอ
ใช่ค่ะ นั่นแหละ
นี่ช่วย มันต้องบีบ
เดี๋ยวแกะให้
ต้องแกะอีก มันต้องแกะอีก นี่
เออ
พูดไม่
โอ้ย ไม่เป็นไรลูก ช่วยกัน ช่วยกัน เรา
เฮ้ย เกลือเต็มเลย
ครอบครัวเดียวกันช่วยกัน
แหละ
เค็มเหรอเค็ม
เค็มไหม
เค็ม
เค็ม
มันติดมือหนู
ติดมือหนูด้วย อ่ะ ใส่เกลือ2ถุงค่ะ
ขออีก
เดี๋ยวช่วยแกะ
ขอช่วยด้วย
เดี๋ยว
ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว
นี่ได้แล้ว
ดีมากค่ะลูก
เย้ ขอเกลือหน่อย
เอาถุงทิ้งขยะนะลูกนะ
เอาถุงไปทิ้งขยะ
วันใหม่อยากชิมเกลือ <laughs> เค็มไหม
เค็ม เค็มค่ะเค็ม
นี่แหละ ความเค็มนี่แหละ จะทำให้ไม่เกิด รา เขียงเราก็จะได้ไม่ดำแช่อยู่แบบนี้3คืนค่ะ แล้วทีนี้เราค่อยเอาขึ้นมาตากแดด นะคะ เขียงก็จะไม่ดำไม่เป็นราค่ะ อันนี้คือเขียงใหม่ที่มาจากงานสอยดาวนะคะ จบคลิปนี้แล้ว ช่วยกดไลค์
คุณครูจะพาเด็ก
กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ
คุณครูจะพา
สวัสดีค่ะเคล็ดไม่ลับคู่ครัวค่ะ
นักเรียนไปทำงาน